สวัสดีค่ะมาพบกัน อ่ะช่วงนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้อากาศเป็นไง ร้อนก่อนหน้านี้ หนาวนักเรียนรู้ไหมคะว่าตอนนี้เรากำลังจะเข้าหน้าร้อนแล้วรู้ไหมรู้หน้าหนาวกำลังจะหมดไปและฤดูต่อไปคือต้องเป็นฤดูร้อนอ่ะจำได้ไหมคะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไป มาตราแม่กงสะกดด้วยตัวงองูมีตัวอื่นร่วมด้วยไหมไม่มีเขาเรียกว่ามาตราตัวสะกดตรงมาตราถูกไหมคะเราเรียนมาตราอะไรไปแล้วนะมาตราแรกแม่กกามาตราที่สองแม่กงและมาตราที่สาม แม่กงมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นมาตราตัวสะกดอะไรอ่ะก่อนอื่นเลยเรามาร้องเพลงทำความเข้าใจกันก่อนเอาไหมคะ
มาตาสะกดกาแม่แต่ชาแต่เรียงตามมาตราแม่ก็กากบกงกดกงกบกงเกยเกย แม่ก็กาตาลาลาลาแม่กบเออปะแปะแม่กงตาละมุงเทงงแม่กงละโดโดโดแม่กงละเดินเดินเดินแม่กบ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 แม่กงตาละมุงมุงมุงแม่เกยละบายบายบายแม่เออว้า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  แม่ก็กากบกงกดกงกดกงเกยเกยมาตาสะกดกาแม่แต่ชาแต่ตาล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 า
มาตราสะกดเก้าแม่แต่ชาแต่เรียนตามมาตรา
แม่ก็กากบกงกดกงกบกงเกยเกย แม่ก็กาตาลาลาลาแม่กบเออปะแปะแม่กงตาละมุงเทงงแม่กงละโดโดโดแม่กงละเดินเดินเดินแม่กบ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 แม่กงตาละมุงมุงมุงแม่เกยละบายบายบายแม่เกยว้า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  แม่ก็กากบกงกดกงกบกงเกยเกยมาตาสะกดกาแม่แต่ชาแต่ตาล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 า
เอาตรงไปน้อย อ่ะเมื่อชั่วโมงที่แล้วเราเรียนมาตราแม่กงไปใช่ไหมคะวันนี้เป็นมาตราแม่เกยสะกดด้วยตัว ยอยักษ์มีตัวอื่นร่วมด้วยไหมใครว่ามีตัวอื่นร่วมด้วย มาตราแม่เกยเป็นตัวสะกดตรงมาตราตอนนี้ตรงมาตรากี่มาตราแล้วนะ ที่เราเรียนมาสามมาตราคือมาตราแม่กงมาตราแม่กงและมาตราแม่เกยอันนี้เป็นตัวสะกดตรงมาตราใช่ไหมคะมาตราแม่เกยสะกดด้วยตัว ยอยักษ์เพียงตัวเดียวอ่ะ คำในแม่เกยคำแรกอ่านว่า ควายสะกดสิคะ ควายต่อไป ผู้ชาย ปุ๋ยสังเกตปากในการพูดแม่เกย ควาย ผู้ชาย ปุ๋ยเป็นยังไงคะปาก ปากอ้าใช่ไหมมีใคร พูดคำว่าควายแบบไม่อ้าปากนี้ ได้ไหมไม่ได้แสดงว่าสิ่งที่เราสังเกตได้คือเราจะต้องอ้าปากเวลาพูดแม่เกยถูกไหมคะต่อไป คำนี้ กระต่าย นายพราน ถ้วยเอาคำว่าถ้วย เอาลองพูดแบบไม่เห็นฟัน พูดได้ไหมไม่ได้แสดงว่าแม่เกยจะต้องอ้าปากตลอดแม่เกยเห็นไหม กระต่าย นายพ พาน
นายพราน
ถ้วย
ถ้วย
ต่อไป
หอย
หอย
เจ้าชาย
เจ้าชาย
สวย
สวย อ่ะ จะไปคำว่าอะไรคะปุ๋ยเอาเราสะกดคำว่าปุ๋ย
ปุ๋ย ปออูยอปุ๋ยไม่จัตวาปุ๋ย
ปุ๋ย ต่อไป
หอย
หอยสะกดสิคะ
หออยหอย
หอยอหอยคำว่าหอย
หอย
ปากเป็นไง ต่อไป
สวย
สะกด
สออวยอสวย
สวยต่อไป
กระต่าย
กระต่ายสะกด
กอ รออะกะตออายอตาเนกายกระต่าย
กระต่ายคำว่าอะไรอีก ต่อไป
ถ้วย
คำว่า
ถ้วย
ถ้วยสะกดสิ
หออวยอถ้วยไม่โทถ้วย
ถ้วยอ่ะตัวอย่างคำมาตราแม่เกยที่เราอ่านกันเมื่อกี้มีคำว่า
ควายผู้ชายปุ๋ยกระต่ายนายพรานถ้วยหอยเจ้าชายสวยถ้วยสายชายน้อยถ้วยชาย
ควาย ผู้ชาย ปุ๋ย อ่านว่าไง
ชาย
สะกด
ชออายอ
พาย
ขาย
เห็นไหม ออกเสียงเหมือนกันไหมคะคอควายกับขอไข่
มา
ไม่เหมือนคอควายออกเสียง คอขอไข่ออกเสียง
ขอ
ขอออกเสียงต่างกันนะคะอันนี้อ่านว่าคายอันนี้อ่านว่าขาย
ขาย ใบเตย วินัยอ้อยหอย หอย
คำนี้อ่านว่า
หอย
คอยอ่ะ วันนี้ครูมีเกมมาให้เล่น
เย้
เกมจับปลาแม่เกยอยากเล่นกันไหมคะ
จากปา อยากเล่น
อ่ะ จัดโต๊ะ อ่ะประเมินครั้งหนึ่งครั้งสองครั้ง อ่ะ หัวเราะห้าครั้ง ตบปากห้าครั้ง อยากเล่นเกมไหมคะ
อยาก
พร้อมจะเล่นเกมจับปลาแม่เกยไหมคะ
พอค่ะ
เดี๋ยวครูจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม จากนั้น ครูจะมีคันเบ็ดไม่ได้รู้จักเบ็ดใช่ไหม
รู้จักค่ะ
ครูจะมีเบ็ดให้
สองอัน
กลุ่มละหนึ่งอันก็คือเล่นทีกลุ่มละหนึ่งคน
โอ้ติดกันติดกัน
แล้วก็ จะมีปลาที่มีทั้งคำแม่เกยและไม่ใช่คำแม่เกยอยู่ตรงนี้สมมติว่าตรงนี้เป็นแม่น้ำแล้วเดี๋ยวจะให้ออกมาทีละคนเหมือนเกมที่แล้วเลยเหมือนเกมอะไรนะ
แม่เป็นลมหายใจไม่ตรง
ลมหายใจไม่โกงใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้ให้
จะไม่
ตบปาก
ไม่ได้แล้ว
มันจะขึ้นมาแบบนี้ แล้วคำอันเนี้ยปลาตัวเนี้ยต้องเป็นแม่อะไร
เ
แม่เกยแม่เกยสะกดด้วยตัวอะไรนะคะ ยอยักษ์แต่ในเนี้ยมีปลาหลายมาตราเลยไม่ใช่แม่เกยเพียงตัวเดียวเวลาหาค่อยๆหาไม่ต้องรีบไม่ต้องแย่งกันรับทราบ
แม่กู ลาซา
อ่ะ แบ่งกลุ่ม
ขอให้เรา
ทุกคนยืนปักบุ้งยืนแยก
อ๋อเย่
ไอ้จริงๆยืนอิงยืนจำกติกาได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
เราต้องจับปลามาตราแม่
เลย
เราต้องจับปลามาตราแม่ต้องจับปลามาตราแม่อะไรคะ
แม่
แม่
เลย
สะกดด้วยตัว
ยอยักษ์
สะกดด้วยตัว
ยอยักษ์
ยอยักษ์นะคะย้ำว่ายอยักษ์ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง คนหน้ายืน เดี๋ยวคุณจะจับเวลา3 นาทีเหมือนเดิมไปอีกอย่าแกว่งโดนกันนะถ้าแกว่งโดนกันมันติดกันอ่ะ3 2อันนี้ตัวอย่างนะอ่ะ แม่เกยนะ แล้วก็เอามาใส่ในที่อันนี้ตัวเอง อ่ะหล่นอย่างนี้เริ่มใหม่
อยู่มาเร็ว ไปแล้ว
อ่ะอย่างนี้ตรงนี้ใช้มือจับได้อ่ะพร้อมนะไปมาเลย อ่ะเข้าใจกติกากันหรือยังคะเข้าใจที่เล่นหรือยังใครเล่นแล้วกลับไปนั่งข้างหลังเหมือนเดิมผู้ชายกรุณาเอาเสื้อใส่ในกางเกง อ่ะพร้อมไหมพร้อมไหม อ่ะครูจับเวลา3 นาทีพร้อม ฟังเสียงสัญญาณหมดเวลาด้วยนะอย่าอีโกคุณพลพร้อม3 2 1เริ่ม ใช้มือจับได้ ตื่นเต้นไหมคะ อ่ะเราเริ่มคะสองคะ เรามานับกันทีละกลุ่มว่ากลุ่มไหนสามารถจับปลาได้มากที่สุด เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนว่า
มีอะไรผิดบ้าง
อ่ะคำแรกคำว่า มวยไทยมวยไทยเป็นมาตราแม่เกยไหมเป็นสะกดด้วยตัวยอยักษ์คำที่สองคำว่าป้ายมาตราแม่เกยไหมเป็นคำที่ต่อไปหวยใช่มาตราแม่เกยไหมใช่ อ่ะสามคำต่อไปก็เป็นคำว่าหวยก็ได้ คำต่อไปคำว่าปุ๋ยปุ๋ยเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้ปะแสดงว่ามีคนจับได้คำว่าปุ๋ยเป็นมาตราแม่ มาตราแม่เฮ้ยต้องต่อไปคำว่าไวมาตราแม่เกยต่อไปโวยวายโวยวายใช่แม่เกยไหมคะใช่ต้องต่อไปกล้วยใช่ไหมใช่ต่อไปคำว่าสายใช่ไหมคะใช่เมื่อกี้เรียนยังคำนี้
อยากเรียน
เรียนแล้วมีแล้วต่อไปวินัย
เรียนแล้ว
มาตราแม่เกยใช่ต่อไปชมเชยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ไหมใช่อ่ะนะช่วยกันนะ ช่วยกันนะ
1 2
ปลาบิน
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
จับได้กี่ตัว11ตัวอ่ะต่อไปกลุ่มนี้ดูเหมือนจะจับปลาได้ เยอะ อ่ะคำแรกคำว่าหายหายเป็นมาตราแม่เกยไหมคะเป็นต่อไปพลอยเป็นมาตราแม่เกยไหม เป็นต่อไปเอ้ยใช่มาตราแม่เกยไหมใช่ต่อไปสร้อยใช่มาตราแม่เกยไหมใช่ต่อไปกบใช่มาตราแม่เกยไหม คำว่ากบสะกดด้วยตัวอะไรคะ อยู่ในมาตราแม่กบ ต่อไป คำว่า ยอยู่ในมาตราแม่เกยคำต่อไปเนยอยู่ในมาตราแม่ เกย ต่อไปคำว่าช่วยอยู่ในมาตราแม่เกยอ่ะมานับกันว่ากลุ่มที่สองได้จับได้กี่ตัวอ่ะนะ
1 2 3 4 5 6 7
กี่ตัว7ตัวกลุ่มแรกได้กี่ตัวกลุ่มที่สองได้กี่ตัว7ตัวอ่ะใครอยู่กลุ่มแรกเยอะ อ่ะปรบมือให้เพื่อนกลุ่มแรกทั้ง ปรบมือทั้งคนชนะและก็คนไม่ชนะช่วยกันปรบมือให้คนจับปลาได้มากที่สุดอ่ะนั่งลง อ่ะเรายกตัวอย่างสิคะชื่อเพื่อนห้องเราเนี่ยมีใครอยู่ในมาตราแม่เกยไหม
หนูไม่ หนูมาตราแม่
มีไหมมีใครอยู่ในมาตราแม่เกยไหมชื่อว่า ข้าวสวยข้าวสวยสะกดยังไงนะ
ขออาบอค่ะไม่โทข้าวสออัวยอสวยข้าวสวย
คำว่าอะไรเป็นแม่เกย
สวย
สวยอะไรอีกมีใครอีก มีไหมมีไหม ฮะ ชื่ออะไร โซเฟียใช่แม่เกยไหม อ่ะลองสะกดสิคะ
โซโอโซปอเอียเปียโซเปีย
ใช่แม่เกยไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่มันคือมาตราแม่
กอ
ใช่มันมีแต่สระกับพยัญชนะถูกไหมคะอ่ะช่วยกันเก็บปลาเดี๋ยวเราทำใบงานกันต่อ ตัวตรงหลังตรงค่ะ เมื่อกี้เราเพิ่งเล่นเกมจับปลาแม่กงไปจับปลาแม่เกยไปใช่ไหมคะอ่ะนักเรียนจำคำที่เราอ่านหรือเราเล่นเกมกันได้ไหม
ได้
อ่ะเรายกตัวอย่างสิ
หอย
ป้าย
หอยกล้วย
หอยกล้วย
หอย
ปุ๋ย ขาย
อ้อย
ควาย
ควาย
ขาย
สวย
สวยเหมือนครู อ่ะแสดงว่านักเรียนพอจำมาตราแม่เกยได้แล้วและเข้าใจในคำมาตราแม่เกยแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาทำใบงาน ใบงานมาตราแม่เกยเขาจะให้นักเรียนเติมคำเดี๋ยวเรามาเติมกันพร้อมกัน ใครได้แล้วเขียนชื่อให้ไป เขียนชื่อเลยเร็วๆ จะมีทั้งหมดกี่คำ มีทั้งหมดกี่คำ20 คำอ่ะคำแรกดูซิว่ามันต้องเป็นคำว่าอะไร อะไรคะกระต่ายเอาลองสะกด
ปโลอะกะโตอาโยตามิตากะ
กระต่ายเอาเขียนลงไปเขียนสวยๆนะคะ ช่องมันจะพอกับพยัญชนะที่เราจะเติมถ้าไม่พอแสดงว่าไม่ใช่อ่ะคำที่สองดูสิคะคำที่สองจะเป็นคำว่าอะไร
หอย
คำว่า
หอย
หอยสะกดยังไงหอย
หอย
หอยหอยเติมลงไป คำที่สามคำว่า
น้อย
ใช่เหรอดูที่ถูกคำที่สามคำว่าควายควายสะกดยังไง
โอ อาโยควาย
เขียนเลย ควาย ต่อไปคำที่สี่คำว่าอ้อยสะกด
โอยออยโอ้อย
ถูกต้องอ้อยอ้อยสะกดด้วยตัวยอยักษ์ ง่ายมากต่อไปคำว่า คำที่ห้าคำว่ากล้วยกล้วยสะกดยังไง
โอโอยโอย
กอวยกล้วยโกกล้วย ต่อไปคำที่หก ไม่ใช่ดูสิว่าร้อยเขียนเขาเรียกว่าอะไร อะไรคะได้สะกด สะกดสะกดไหม ไม่ไม่โผไม่โผค่ะดออายอได้ไม่โผได้ไม่ใช่ไม่เอกไม่เอกอ่านว่าได้คำที่8ไม่ใช่คำที่7คำว่า สร้อยสะกดยังไงนะ สร้อยอันนี้เป็นคำอะไรคะคำควบกล้ำยังไงไม่แท้เป็นคำควบกล้ำไม่แท้สอรอออกเสียงไม่ออกเสียงตัวรอเรือ คำที่8คำว่า น้อยหนาสะกดสิคะ เออน้อยหนาสะกดสิคุณบนมาดูอยู่นั่นแหละ ไม่สะกดอะไรเขียนได้อะ มาต่อไปคำที่9คำที่9ว่าทำไมอยู่คะ ทำไมอยู่ว่ายน้ำสะกด สะกดไหน ไม่เอกพูดถูกเลย คำต่อไปคำที่10คำที่10คำว่าเรียนแล้วคำนี้ คืออะไรคะคำที่10อะ ขลุ่ยสะกด ขลุ่ยขลุ่ยอันนี้เอาไปทำอะไรคะขลุ่ยเอาไปทำอะไรนะเป่าเป่าออกเป็นเสียงที่ไม่ต้องตีไทยว่าตีสากลขลุ่ย มีทั้งไทยแล้วก็สากลแต่มีลักษณะต่างกัน อ่ะต่อไปคำที่11คำว่า คำว่าขลุ่ยสะกดสิคะ อ่ะต่อไปคำที่12คือป้ายสะกด อ่ะเขียน ต่อไป14 14คืออะไรคะเลื่อยอ่ะสะกด เออรอเรือยอเรือไม่เอกเลื่อย อ่ะข้ามเหรอเอาเขียนก่อนเขียนก่อน ต่อไปอันที่3ข้ามไปอันนึงมันคืออะไรคะคืออะไรม้าลายเอาสะกดม้าลาย เออม้าลาย สะกดไปด้วยเขียนด้วย ต่อไป10 15 15อยู่ข้างล่างเห็นไหมคะคำว่า15 15อยู่ข้างล่างค่ะอยู่ใต้คำเลยมันต้องเป็นคำว่า เนี่ย15คืออันนี้นี่ มันคืออะไรคืออะไรคะเนยเอาสะกด เออนอเนยยอไม่มีคำคนเขียนไม่ถูกเลยเขาเลื่อยอะ คำว่าเนยเป็น สระลดลูกแบบไหนคะ เป็นสระเออแบบ ลดลูก ผิดไหมบนไปอะไรอะมันอ่านว่าอะไรคะคำนั้นที่เราเขียนอะ จะตัวอีกทีนะคะคำต่อไปคำว่าคำที่17คำว่า เออคำที่16คำว่าถ้วยเขียนยังไง อ่ะเขียน ถ้าเออถูกไม่ยากอะไรเลย ต่อไป คำที่17คำว่าอะไรคะไฟฉายอะสะกด
ไอโออาโยฉายไป
ไฟฉาย ต่อไป17คำว่า18ใช่ไหม18คำว่ายายเขียนง่ายง่ายเลย
อาโย
ยออายอยาย19คำว่า มันคืออะไรคะ19คืออะไรคำว่า ที่เราต้องนำไปส่งไปรษณีย์คือคำว่าอะไรเออจดหมายสะกด
โด
จดหมายและคำสุดท้ายคำว่า เรือเป็นคำไม่เกยไหมคะคำว่าพายสะกด อ่ะมอไอพายอ่ะไปส่งค่ะ ต่อมาเป็นไงบ้างคะหลังจากที่เราเล่นเกมแล้วก็ทำรายงานแบบฝึกทักษะไป เป็นยังไงคะได้เล่นเกมจากแม่เกยใช่ไหมได้ความรู้เรื่อง แม่เกยได้คิดทำเองใช่ไหมคะ ได้หาคำจากการทำอะไร เล่นเกมตกปลาใช่ไหมคะ และได้ฝึกอ่านคำแม่เกยอ่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าเราจะมาดูกันว่าชั่วโมงต่อไปเราจะเรียนมาตราแม่อะไรและตรงมาตราไหมหรือว่าไม่ตรงมาตราอ่ะหัวหน้าบอก